เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า หนึ่งหมื่น ไม่เอาไม่ฉีก <laughs> โอเคครับผมก็หลังจากที่พี่ห่างหายจากการ cast เกมแป๊บนึงนะเหนื่อยไอ้เหี้ยกูทำเหี้ยอะไรกูเนี่ยท่า ก็หลังจากที่พี่ห่างหายจากการ cast เกมไปสักนานเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะกลับมา run วงการ cast เกมแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน Roblox นะครับผมโรบูท Roblox นะครับก็ไม่มี map อะไรจะเล่นนะครับผมนี่เราก็มาอยู่ map นี้เลยนะครับผม Roblox Fitness ด้วยความที่ผมแบบคิดถึงแบบวันวานสมัยก่อนนะแบบว่าตอนที่พี่แบบ cast เกมแล้วก็ถอดเสื้อเออแม่ cast เกมถอดเสื้อแล้วแบบกล้ามเป็นมัดๆอะเออแต่ว่าปัจจุบันนี้มันมีแต่ไขมันนะครับดูดิครับเนี่ยไอ้แบ๊ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะปิดหัวนมด้วยนะไอ้เหี้ยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าอ่า <clears throat> สวัสดีครับสมัคร member นะครับอ่าสมัคร member ก่อนนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Roblox Fitness นะครับอ่าฉันสามารถมีแอดมินได้หรือไม่คือเหี้ยอะไรวะฉันได้รับกล้ามเนื้อเช่นคุณได้หรือไม่ฉันจะยกน้ำหนักได้มากขึ้นหรือไม่เอาอันนี้แล้วกันอยากมีกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับอ่ะอืมไอ้เหี้ยแม่งบังคับให้กูเสียตังค์อีก <laughs> ขอเล่นเลยแล้วกันนี่มาเลยอ่าเราโหนี่ก็ฟิตเนส ก็กว้างกว้างนะครับผมแล้วก็มีคนเล่นเยอะแยะเลยอ้าวไอ้นี่มันมาแย่งเครื่องว่ะเดี๋ยวเราเราเรารอคิวกันเฮ้ยมันมาแย่งเครื่องเฮ้ยเราไปเครื่องนี้ก็ได้วะอ้าว warm กันเลยครับดับแรกเลยคือท่า bench press ครับอ้าว warm ก่อน สามสิบปอนด์สามสิบปอนด์นี่ก็เท่ากับหารครึ่งก็ประมาณสิบห้าโลนะสามสิบปอนด์เด้ bench press ท่านี้ก็จะเป็นท่าแบบเล่นกล้ามเนื้ออกครับดูดิไหมช่วงอกนี่ไหมได้ลึมๆเลยครับอกเน้นๆแล้วก็แบบได้ไหล่ด้วยไหล่เป็นกล้ามเนื้อรองนะครับแล้วก็หลังแขนหลังแขนก็เป็นกล้ามเนื้อรองครับกล้ามเนื้อหลักก็คือหลังไหล่เฮ้ยอกไอ้เหี้ยพูดอะไรของกูวะเนี่ยไอ้เวร <laughs> อ่าโอเคเรา warm เสร็จแล้วแล้วก็พักก่อนนะครับผมพักก่อน <coughs> มาเอาไปเซตนี้ปุ๊บเพิ่มน้ำหนักเจ็ดสิบห้าปอนด์แล้ว warm ก็อันนี้คือการ warm นะครับอืมโอเคการ warm ตอนนี้กล้ามเนื้อเราตุยๆแล้วกล้ามเนื้อตุยๆแล้วเริ่มแบบให้มันรับรู้นะครับการออกกำลังกายทุกครั้งคือเราต้อง warm นะครับผมเพื่อจะเป็นการกระตุ้นนะครับบอกกล้ามเนื้อว่าเฮ้ยกูพร้อมที่จะเล่นมึงแล้วนะเออแต่ส่วนตรงนี้คือเราจะเล่นกล้ามเนื้ออกนะครับผมเราก็ warm กันเลย เฮ้ยมันจะแย่งเครื่องเลยนี่เดี๋ยวก่อนนะไปจัดไปอ้าวมันเพิ่มอ่านี่ครับผมร้อยห้าสิบปอนด์เอาจริงแล้วอันนี้ สามโอ้ยเหนื่อยจริง สี่ ห้า หก โอ้ยอีกสองที เจ็ด แปดโอ้พอโปรแกรมการออกกำลังกายของเราในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการออกกำลังกายแบบ full body นะครับผมก็คือทั้งส่วนครับทั้งร่างกายเลยเออนี่ก็คือตอนนี้เรามาเล่นอกก่อนเลยได้ไหมพอเราเล่นอกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปเล่นหลังพอเล่นหลังเสร็จปุ๊บเล่นหัวไหล่แล้วก็ไปเล่นขาเล่นหน้าท้องคือทั้งตัวครับผมแบบ full body นะเออแล้วก็ตรงนี้มีไอ้นี่ด้วยว่ะเฮียเราได้กำแพงกำแพงลิงเลยเออมาเซตที่สองครับ เพิ่มหนักก่อนไปสองโอ้ สามโอ้ชีสเอ้ย <laughs> กูทำเสียงประหลาดประหลาดไอ้เหี้ย คนนอกห้องกูแม่เขาจะหาว่ากูแบบทำอะไรดูหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอ้ยนี่มีสาวมาสาวมาแอคหน่อยละกันสาวมาขอแอคหน่อยนะครับเอ้ยเพิ่มหนักเออสาวมาขอแอคหน่อยนะครับ อ่า เออ โอเคสุดยอด very good เราเล่นเครื่องนี้ครับเซตสุดท้ายมา หนึ่ง โอ้โหสองเออกูเป็นเฮียอะไร <laughs> กูเล่นเฮียอะไรเนี่ยเอออ๋อดูเรามาดูกล้ามเนื้ออกของเรานะครับโหดูดิเต่งตึงแบบ โอ้โห อกเต่งตึงอะครับ six pack ลึ่มๆเอ้ยไอ้นี่มันมายกขิงเลยมึงมึงแอคอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงจะแอคเลยมึงเกทับกูเลยฮะด่าดิด่าว่าอะไรวะ fuck you เขียนไงวะไม่เอาดีกว่าคำหยาบนะครับผมแบบน้องๆก็อย่าไปทำตามพี่นะครับผมมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผมอ่ะต่อไปนี่คือเราเล่นกล้ามเนื้ออกเสร็จแล้วนะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะโยโยกาอะไรคือโยกาวะโยโยคะอ๋อโยคะโยกาไอ้เหี้ยโยกา <laughs> โยคะครับผมไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยหน้าแตกเอาไปต่อไปเราไปเล่นหลังกันครับผมกล้ามเนื้อหลังนี่ก็จะเป็นท่าพูอัพนะครับผมก็ดึงข้อนั่นเองนะครับผมท่าพูอัพนี่เออกล้ามเนื้อที่เราจะได้ก็คือกล้ามเนื้อหลังนี่เห็นปะนี่ตรงนี้เลยเนี่ยตามลายกล้ามเนื้อนี่เลยครับนี่ครับผมตัวปีกอันนี้คือการวอร์มก่อน เออ นี่กล้ามเนื้อนี่ตรงนี้เลยดูหลังเป็นไงหลังเป็นมัดนะครับผมแล้วก็กล้ามเนื้อรองนะครับที่จะได้ก็คือกล้ามเนื้อนี่นะครับผมหน้าแขนนะครับตรงนี้นะครับผมกล้ามเนื้อหลักๆเลยก็คือหลังนะครับต้องโฟกัสหลังอะอ่ะกูจะมาสอนออกกำลังกายหรือว่าไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> โอเค วอร์มเสร็จเอ้ยไอ้นี่มึงไงถือดาบเลยยังไงยังไงมึงจะเอาเลยมาดิมานี่ดิไอ้หนุ่ม โอ้ย ฟันไงวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตีกันได้วะเอ้ยเอาแตกมาดิ <laughs> มาดิมาดิ มึงมาอืออืออือเออนี่นี่มึงมาดิมาดิอ่ะเออ <laughs> มึงมามึงมาไอ้ตัด กูไล่ฆ่าไล่ฆ่าคนในฟิตเนส ไล่ฆ่าคนในฟิตเนสอะเอาดิแบบบ้ากูบ้า เก็บดาวก่อนโอเคอ่าเอาไป <laughs> ไปดึงข้อต่อ <laughs> แต่ใครถือดาบมาดิกูฆ่าเอาถือดาบมาดิมึงถือดาบปะกูแทงนะกูแทงไปเซตที่หนึ่งครับเริ่มหนึ่ง ฮึสองเฮ้ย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 ไอ้นี่จะเอาเว้ยมันจะเอาเว้ยแป๊บนึงนะมันมารบกวนการออกกำลังกายของเราเว้ยล่อแม่งดิ มาเอามาดิมามา มาอะไรเสียตังค์เลยเอาเอามาดิมึงถือดาบมามึงถือดาบมามึงถือดาบมาไอ้หนุ่มมึงถือดาบมาถือดาบมาไอ้หนุ่มมาดิมาดิมาดิไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเอ้ยมันเป็นผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย เออมึงไปถือดาบมาไอ้น้องไปถือดาบมาเฮ้ยทำไมหลอดเลือดเราไม่อ้าวโอ้ยเฮ้ยมันไล่ฆ่าเราไอ้ตัวเหลืองมาดิไอ้ตัวสลิมไอ้สลิมอะ ไอ้สลิมฆ่าผมไอ้เหี้ยนี่มันสลิมครับอย่าไปยุ่งกับมันนะอย่าไปเล่นกับมันนะมันเป็นสลิมเราอย่าไปยุ่งกับไอ้สลิมเลยเหี้ยสลิมแม่งนิสัยไม่ดีครับอย่าไปยุ่งกับสลิมนะครับน้องๆจำไว้ใครเป็นสลิมก็ห้ามยุ่งกับมันนะ <laughs> โอเคเรามาออกกำลังกายต่อเซตแรกยังไม่เสร็จเลยมาหนึ่งแล้วคนเหี้ยใส่หมวกกันน็อกมาเข้าฟิตเนสเลย <laughs> เฮ้ออ๋อโอเคพอพักเซต <coughs> ไอ้เลยเหี้ยพูดมาก <coughs> สำลักน้ำลายตัวเองนะครับผมโอ้ยมาเอาไป <laughs> จะตายศิลปะคำสาบานคือเหี้ยอะไรวะมันแปลไทยแล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอวะศิลปะคำสาบานอันนี้คืออะไรอะคุณต้องการโอ้โหมีระดับอื่นเว้ยโอ้โหเสียตังค์ด้วยอะ ไอ้เหี้ยไม่ให้เสียตังค์เฮ้ยเปลี่ยนชุดได้ด้วยเหรอวะ เปลี่ยนชุดดิเปลี่ยนชุดไงอะเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสีย สวัสดีครับเสียเสียจัสตินหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> เสียจัสตินหรือเปล่าอ่ะอืม ใช่ป่าวะเอ้ยมันชุดของผู้หญิงนี่หว่าชุดเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วเออโอเคเปลี่ยนชุดดีกว่าว่าไงจ๊ะดูกล้ามข้าสิฮะดูกล้ามข้าสิบอกให้ดูกล้ามข้าดูกล้ามหน้าอกข้าสิจ๊ะอืมจ้องตาข้า <laughs>
เฮียกูเป็นเฮียอะไรวะไอ้สัส
อ๋อตอนนี้เราเริ่มรู้สึกใจหิวน้ำแล้วครับผมเราเข้านี่ด้วยครับมีฟิตเนสคาเฟ่นะครับผมอ่าขอเอ่อเอากาแฟดำแก้วหนึ่งครับแล้วก็ขอไม่ไม่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับผมอ่าไม่มีเหรอมีอะไรบ้างครับ มีนี่เหรออะไรอะมีเฮียอะไรบ้างอะดูไงอะอ้าวอ้าวอ้าวชิบหายแล้วกดซื้อมาโยเกิร์ตกับสลัดอ่ะได้ได้ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยดีนะครับผมโยเกิร์ตกับสลัดอ่ะอืมกินก่อนแล้วกันอืมอ๋ออ๋อ โยเกิร์ตก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยอืมไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ถอดหมวกกันน็อกเลยกินละ <laughs> กินผ่านหมวกกันน็อกครับแบบระบบบลูทูธโอ้ยกินสลัดหน่อยละกันโอ้โหเหี้ยสลัด สลัดทำไมสีมันเป็นอย่างนั้นวะนะไอ้ <laughs> เหมือนขี้ตะไคร่เลยไอ้ชิบหาย <laughs> โอเคกินก็ไปอืมอ๋ออร่อยโอเคอิ่มแล้วพอแม่งเอ้ยเดี๋ยวจุกอ่ะแล้วก็นี่ได้อะไรอะอ๋อซิทอัพครับผมอันนี้เป็นเสื้อซิทอัพนี่กล้ามเนื้อที่ได้ก็คือนี่ครับผมกล้ามเนื้อหน้าท้องเห็นปะนี่โอ้โหดูดิกล้ามเนื้อแบบลึมๆครับผมซิกแพคลึมๆอ่ะบอกเลยลึมๆดูดิอ๋อว่าไงหุ่นยนต์ไอหุ่นยนต์นี่ก็คือยังไงวะเห็นไหมโอ้เย่ โอ้ shit โอ้ fuck <laughs> โอ้ fuck โอ้ fuck โอ้ทำอะไรอ่ะโอ้หุ่นยนต์โอ้ baby เหี้ยอุบาทไอ้สัตว์เอ้ยกูเล่นนี่อะไรเนี่ยเออโอ้ยโอ้ยท่านี้ได้โอ้ย <coughs> เก็บสบู่ เก็บสบู่แล้วกันมา โอ้โอ้เย่โอ้โอ้ยไอ้เหี้ยผู้หญิงไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ยนึกว่าผู้ชายขอโทษครับขอโทษครับ sorry sorry bro sorry เอ้ย <coughs> เก็บสบู่ไหม <coughs> ไม่มีใครกล้าดูดิครับคือผมมาแล้วไม่มีใครเล่นกับผมเลยดูดิไม่มีใครกล้าแบบมาวิดดันดันพงดันพื้นเลยอะผมจะเก็บสบู่ต้องหน่อย ไอ้ห่าเอ้ย นี่ครับผมก็เป็นดัมเบลอ่าเป็นแลบดัมเบลนะครับผมก็นี่ท่าที่เราจะเล่นก็เป็น ไหนวะนี่ครับผมดัมเบล overhead อ่าส่วนที่จะได้ก็คือ ไหล่ไหล่ทั้งหมดเลยนะครับกล้ามเนื้อไหล่มันก็จะมีทั้งสามส่วนนะครับมีไหล่หน้าข้างแล้วก็ไหล่หลังนะครับผมอ่านี่เลยดูหัวไหล่ของผมสิจ้านี่เป็นไงนี่กล้ามเนื้อหัวไหล่ของพี่นะนี่ดูโอ้โห นี่กล้ามเนื้อไหล่หลัง โหยดูเส้นเลือดปูดๆอะครับเส้นเลือดปูดๆอ่ะเออโคตรเฟี้ยวแล้วนี่มีอะไรอ๋อนี่เป็นปั่นจักรยานครับเป็นส่วน cardio นะโอ้ยตรงนั้นมันมีนี่ด้วยนะครับมี บาร์เบลอยู่ตรงนู้นด้วยเต็มเลย อ่าโอเคแล้วก็โอ้โห cardio ไปด้วยอะครับเป็นไง cardio ไปด้วยแล้วก็เล่นหัวไหล่ไปด้วยอะครับโคตรเฟี้ยวโอ้โหแม่งแข็งแรงชิบหายเลยดูดิ <coughs> แล้วก็ปั่นไปด้วยครับอ่าโอ้โหชิวๆเลยครับอันนี้เป็นการ cardio ที่ สุดยอดมากนี่เอาไปปั่นไปครับผมสามสิบนาทีนะแล้วเราก็ตัดภาพไปก่อนนะปึ๊บ
One hour later.
โอเคครับหลังจากที่พี่ออกกำลังกายปั่นจักรยานไปสามสิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเราไปดูโซนนู้นดิ มันมีอะไรบ้างวะ เขากินสลัดด้วยนะอ่าโอเคเล่นไปด้วยกินไปด้วยครับสุดยอด very good เนี่ยมันมันมันดัมเบลมันได้แค่น้ำหนักเท่านี้เหรอวะโอ้ยมีลู่วิ่งด้วยว่ะ เฮ้ยว่าไงจ๊ะคุณผู้หญิง ฮะคุณผู้หญิงจ๋า มามาสิจ๊ะคุณผู้หญิงโอ้เชี่ยโอ้เชี่ย ไม่ได้เด็กดูเยอะไอ้เหี้ยเล่นอะไรอะ อะไรถุงมือมวยอะไรไอ้นี่มันจะให้กูซื้ออย่างเดียวเลยโอ้โหให้กูเล่นฟรีบ้างก็ได้เถอะ วิ่งไงวะ ปรับความเร็วดิอ่าโอเค speed speed สอง โอ้ยมันปรับได้เยอะเนี่ยเดี๋ยวลองขึ้นก่อนเฮ้ยมาแล้วโอ้โหวิ่งสุดยอด ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้อันนี้ช้าเกินเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ครับปรับใหม่แป๊บนึง ปรับสักยี่สิบกำลังดี เพราะว่าเราแบบบึ้มบั้มแล้วไงเราตัวใหญ่ไหมเราต้องการ cardio หนักๆนี่ <coughs> ฮู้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 เฮ้ย ทำไมมันลดมาสิบห้าโอ้โหโอ้ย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 หนักเกินครับมันหนักเกินหนักเกินจะหลุดลู่วิ่งไป โอ้โห โอ้โหโอเคพอเย้ยเฮ้ยนั่นมันชุดไดโนเสาร์เฮ้ยมันมันไดโนเสาร์ที่พี่เคยใส่มาก่อนเลยชุดเนี้ยชุดไดโนเสาร์ว่าไดโนเสาร์แตงโม โอ้โหเฮียเอ้ยแม่งมาให้กูเสียตังค์อย่างเดียวเลยซื้อเก็บเฮ้ยตรงนั้นมีสนามบาสเลยด้วยวะนะเฮ้ยมีสนามบาสด้วยวะเราลองไปดูข้างนอกดิเฮ้ยมีลู่วิ่งด้วยเฮ้ยไอ้เฮียมันวิ่งไวจังวะ มีลู่วิ่งด้วยวะไปแล้วจ้าโอ้โห The Flash โคตรไว วู้ฮู้มาดิมาดิมาดิโอ้โหนี่ครับวิ่งลู่ไหนมาดิมาดิโอ้โหไม่ทันกูอันนี้ไม่ทันปั๊บวิ่งลู่ไหนอันนี้นี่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 ครับวิ่งอย่างนี้ขวายกูที่หนึ่งวายกูที่หนึ่งวายวายน็อกรอบวายน็อกรอบครับน็อกรอบนะครับผมสู้กูไม่ได้นะครับผมแม้แต่นิดเดียวนะครับสู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเรียบร้อยไอ้เหี้ยนี่แม่งขี้โกงไอ้เหี้ยนี่ขี้โกงครับมันทำตาม <laughs> ขี้โกงเอ้ยมีสระว่ายน้ำด้วย เอ้าไม่ไปไม่ได้หรือว่ามันบั๊กหรือว่าไงวะเนี่ยโอ้โหมึงสร้างมาเท่ๆงั้นไว้เฉยๆเหรอ ไปไม่ได้แล้วผมสระว่ายน้ำมาวิ่งเล่นข้างนอกกันจุ๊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 ไอ้นี่มันถือดาบทำเหี้ยอะไรนะมันเก่าเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็ออกกำลังกายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เสียดายนะครับผมมันไม่มีแบบเครื่องเล่นขานะแบบว่าท่าสคงสควอตอะไรก็มันไม่มีนะครับผมอุ้ยคุณผู้หญิงว่าไงอยากออกกล้องเหรอจ๊ะน้องสาว โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยครับอ๋อไอ้นี่จะออกคลิปอ่าออกคลิปแล้วได้เลยเพื่อนอ้าวไอ้สัตว์บังซีนกูดุกูตบ <laughs> เอามึงเหยียบหัวกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์กูเคก <laughs> โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายยาฮู